Yeah. Opryning, ja, og på den side, jeg har ikke plukket noget. Ja, I må gerne sætte det. Jeg har sukker herinde. Og så, så plukker jeg. Jeg henter min kua derovre. Ja, jeg har to med. Så I gør sådan. Ja, det er det. Så I fylder sådan. Og så skal de derinde, ikke? Sådan ser lidt pæn ud, ikke? Fordi den er lidt alt for, for gammel, so så kan man lige sige, at den er steg, ikke? Så gør man sådan. ย่าไหนสกับถ้ามันสนินสนดินสันดินโอเคโอเคบ้านมันเดินเดิด้เดิเด้อย่าเออเดินเด้อย่าย่พวกสิพวยีสุดาพวสิกะชั่นสิแกลิบเล้งนนี้โซ่เฮ่อตีดีก็ตีก็เต้นแบบวิค่ทาเดินแบบย่า จะไปเปนนั่นสิมาได้จัอแมพีหน้องจ้าเด็กน่อยอยากซอยเดี๋ยวพรดีแอปเหูฮะอัพดิสตัวอิสิไครับเด็กหนูพยากท่ายวิดีโอน่บ่งโทเลยเย้ันเยันาดูเดน้ซันปักดิสเกลร์ล่์เย้เย้กูจับเย้เน่ยเนา เย้เยสสวัสดีเย้สฟลอีจีนมูีมูเก็บไปก่อนตุงแล้วพ่อแม่ี่นองจ้าเอาะได้เอาะได้เอาโฟร์แอนด้ได้อีนอสเดมเลยเย้เย้เดเอาสปพนอีกอ่ะเย้เย้ผูนอโอ้ Good job p e r t เอาเด็จให้อินฮะเอาเด้อินฮะสกสันสิ så behøver vi ikke at pille ud af. Så er de klar til at vaske og stige på panden med de samme, faktisk. Og så er det sådan en. Nej, der er ingenting. Den der er den gamle, jeg har plukket. Kan du se? Det er sådan det skal være sådan Den er den duer, ikke? Ja. Kan

Og ja, så på den side. I går bare, ja, der er mange. I pukker bare. Jeg kommer efter jer med kur. Ja! Der er en. Kan du se det? Jeg tror, jeg tager nogen med hjem. Hæ? Jeg tror, jeg tager nogen med hjem, så kan vi mor på nogle med dem. Ja, og så skal man... Ja. ja, og så steg man med det der små, små, ikke? Hvis I har almindelige olie, så so, bruger almindelige olie, ikke? Yeah. Eller med lidt oksekød eller kødlingbrus, det er lige meget, hvad det var. Men jeg plejer คุณปัแม่ส้นอเมิูลยเอาซอแม่ส้นจะครลีอด็นมวยก็ซาชิแม่กอัเวนฟรีอย่เอสกับสปีสก่อนแซไปให้ปวสมัยแมดเดียออกซอคือะเด็นมวยวิสเกอสปีสออกซอคือซีสกบาบาคืออีกกอนแม่ก้นแซ่เฮเฮเ่เฮเะเฮ ไปนํำอธิบายไปน้่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าว่าเข้าเอเบไปเข้าไปเห็ดที่ยังกินแน่นั่งวาฉันเนีออกเอาไปบ้านไม่ได้ฉันจะไปแม่ฉันโอ้อาไปเลยแล้วก็บอกไปที่เขาเห็ดพี่สิซอนอีซอนเ่นอี้นี่กะเด่นเนี่ยีสแม่เบียกเบียกหอดเต็มใจอืมไอ้แม่ก็มาทนพลายเอาไว้สยี่พี่ได้เหรอแ้มั้งอะไรครับดีซอนอุคลุยแค่แค่มันก็ซีอีกอะ Lidt Det tror jeg ikke. Skal du så spise Ja, det tror jeg. Ja. Fordi jeg tager sådan en kaj med ud yeah. fra fryser. Så so, kan jeg godt stege på med kajer på panden. Ja. Yeah. Se. Oh, det er flot. Prøv se det der. Prøv se. Hmm. Her, Du tager en stor en, og så... Ja, yeah. dem der, hva? Yes. Ja. Yeah. Og der er to der. เด็กจะไปทำดิฉันเลยมินมัวเสมอเย้เอาสเกดิกสวัสโทรศัพท์เย้อิสเกดสวัสดีค่ะแม่โทษน้ำแล้วบรรลุสาวขจาเสียไปใส่เย้อยาเก็บอยากมวลน้ำสวัสดีแม่แม่บ้างโทรศัพท์นอง พ่อแม่เป็นเังกสีแ่แหละเขาว่าพ่อรับโทรศัพท์ตอนเขาเอิเขาโทรมากกว่ารับเด็กหน่อยพ,อพ่อลูกพ่อลูกพอนมาพ่อลูกรับแล้วก็พากันบ้างโทรศัพท์เพออนอ <c oughs> หัวบวบๆทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเก็บอันงามๆให้เด็กหน่อยเขาไปพัดอยู่บ้าน พ่อแม่เก็บไปแล้วแม่ปล่อยเก็บไม่ให้ยังไงผ้ากินเหมืนสิบลายอีกละ่ะแต่ว่าเขาบอกดีดีครับว่าขอบคุวเขานาะมาก,กินอาหารแปลกๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไม่หน่อยบอกนะรักดนินอะเขาก็บอกตรงๆตง่อต,ต,ตามภาษาเลยเดียงสาของเขาแล้วเพราะว่าเขาคนเดนมาร์กเขาก็กินอาหารเดนมาร์กนะั่นแหละย่างบ้านเ่าก็กินอาหารไทยเขาไปกินอาหารฝรัง่งเขาก็บภาษบเพาคือว่า,วาละ่ะอือหือหัวนะหน้าบิลี ดดย,ย่า yeah. เออเอมือนย่านู้แล้่ไหมเ <c oughs> สิ้อ้าก,กันกับแล้วไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะพาสปอร์ตอีกก่ะถาม <c oughs> ทางไปแล้วแต่พักไปพูดละก,กร,รมหน้าจอยเอาโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์รรรให้เขาไปพร้อมเขาแได้เดี๋ยวจะหาว่าหลอกล่วงลูกเขาเดบ่นนันบ่นบีน่ก,กับเพิกหน่อยขามทาง ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะกำ <c oughs> ท้างไปแล้วนะลากหลเกไย้พักไปแล้วพุละกัมแล้ว <c oughs> ไปล่องพัดเบิ้งบอกเขา <c oughs> <c oughs> นาะฮักขนาดนะั้นอะ เ <laughs> หมือนขัดมูเล็กน้อยม,มูเล็กหน่อยมาเก็บหยอดกวางตุ่งน้ำเ <laughs> หมือนเหม,หมือนจับกระสิพ่อเลยจับพ่อแม่พี่พน้องจับว่าสีเลยไปเบิรงอันเอกะเทียมปลาไม,ม่สิมื่สิคำเหมือนขัดส้นสาว เต็มสับหลับอยู่คือเก่าแบบกระกล่างแตกเนาะปล่อยเพิ่นไว้นั่นล่ะมาหนาจังมาใหม่จะสิไปแวะปลากระเทียมตอนแรกว่าสิเศ้าพ่อแม่พี่น้องจาา้าเศ้าบ่ได้เดี๋ยวโอ้โหว่ามือได้สิเลยแวะมาอีกน,นนะจ๊ะเนาะเก็บบางนี่กันเล็กหน่อยมึงเงินกัผู้บ่าวแซ่บเป๊กพนักเป็นบีเต้ตตก็ใส่จอด ฟังมึงว่าพ่อแม่เด็กหน่อยข้าจ้าชีวาจังได <c oughs> ที่จริงอ่ะ้า้า,าเป็นกรณีแบบนี้เด็กหน่อยอยากบอาน้ำเผาก็บบอวน้ำใดนะจ๊ะเด้อแต่ว่าพูดถึงว่า,าการที่ว่าเ้าสิไปเชิญชวนลูกเข้ามาจังสันจังสีน้ำหน,นิมันมันมันบอแม่แนวของบานนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะถ้าเกิดว่าลูกข้าจ้าเป็นอียงจะไปเนาะเพราะว่าเผาสิว่ามีความสามารถรนะับผิดชอบลูกข้าจ้าได้เรื่องของเรื่องทำไมพี่น้องจ้ะ จ่อยเวลาจอยมาเก็บเป็นสีเด็งเลยเขาเอิ่อนทามจากกัดกระสอบกระส่วนมาเออถ้าเขาอยากมาเก็บน้ำเขาจากกระส่วนกับมะเวาอีหยังน้ำใสอยู่้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแต่ว่าชี้ให้จ่อยผ้าส้วนไปมองอื่นไปเก็้มองนั้นมองนี่เนี่ยคือว่าจ่อยประเหต์จ่ะเพราะว่าจ่อยมีความสามารถที่สิไปรับผิดชอบลูกข้าวได้เนาะมองเงินกระเพ้ากันฮักกันซอยลืมลำลืมลำ,ลำย,อย้อนใส่กระตาจ่อยเต็มอยู่นะฮัาากขนาด <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจา้าเขาว่าฉันเน้นรถถ้าจอดอยู่นั่นฉันคิดบ้าน อันอันขี่รถล่องคล่องเขาวะเมื่อไรล่องคล่องกันวาเอ้ขึ้นจังตอนในนาหิมะตกเขาวะขาเห็นหน่อเล็กน้อยว่าเขาเห็นรถเอ้เลี้ยนรถตกคล่องแต่ก็เราแม่นอยู่เส้นก็เห็นอยู่สันดับรถคันสีขาวหน่อยของโตโยต้าโอ้ลูกเหลือเอ้ขี่รถตกคล่องเพราะว่ามันถนนมันลื่นนะจ๊ะนั้นเป็นหิมะก็สิเศร้าเทีบกันเลยเห็นอยู่เรื่อหยอดอบบวบอ่อล เอาละเอาละพ่อละพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพ่งแต่เก็บเพ่งตาหลายหลากหลายไปเ่อพอแล้วพอแล้วกลับแล้วออกกระตาเมื่อวานสีไปใส่อันไอ้กระเทียมปลาวันสีไปแวะเบิ้งกระเทียมปลาแล้วพ่อแม่ปไปสั่มเอ,อ้ออยพี่น้องจดสวรรค์ลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ้งน่จะลักเด็เดเอาเด็เดเอาเสื้อผ้าสุดมากเบิ้งน,น่เต็มกระบ,บุงใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดนะสุดยอดปะโอเคจับพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้จะขอฝากไปแค่นี้้ะจ้ะเด้อคลิปนี้จะขอฝากไปแค่นี้จ้า,จากราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให like ้าเอ็นจอยไลฟ์สไตล์อินเดนมาคและจ้บพ่อแม่พี่น้องจ้าด้วหน่อยกลับไปล็ลละจกกักรสิขันม้วนคำก่อนจกกักรสิไปแวะป้ากระเทียมขันคำจกกักรสิบปเล่ไปแวะพ่อแม่พี่น้องจ้าเดี๋ยวเบิรงนลัดลาาก่อนกราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อบายบายค่่ะะสสวัสดีค